ตามรายงานล่าสุดยักษ์ใหญ่อย่าง Strategy ซึ่งนำโดย Michael Saylor ได้ประกาศรอบการระดมทุนโดยระดมทุนได้ไปมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ผ่านการขายหุ้น STRF โดยบริษัทวางแผนที่จะใช้เงินได้ส่วนนี้เพื่อขยายการถือครอง Bitcoin และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งการดำเนินการอย่างต่อเนื่องของ Strategy ในการเพิ่มสำรอง Bitcoin ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่นำโดย Michael Saylor ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัท ซึ่งได้ส่งสัญญาณที่เป็นขาขึ้นต่อสกุลเงินดิจิตอลแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากมีผู้สนใจเสนอซื้อหุ้นดังกล่าวเพิ่มขึ้นบริษัทจึงสามารถเพิ่มยอดขายได้และสามารถระดมทุนไปมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์โดยเงินเพิ่มเติมนั้นได้นำมาใช้ในการซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมและนี่ได้สอดคล้องกับกลยุทธ์การลงทุน Bitcoin ของ Strategy โดยการขายหุ้นสุทธิได้ช่วยให้การระดมทุนของกลยุทธ์สามารถดำเนินการตามกลยุทธ์การซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมตามที่ทาง Michael Saylor ได้แนะนำโดยในปัจจุบันบริษัทได้ทำการถือครอง Bitcoin ไว้มากกว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย หน่วยซึ่งมีมูลค่ามากกว่า สามสิบสามพัน ล้านดอลลาร์เมื่อสิ้นสุดรอบการระดมทุนของกลยุทธ์ในรอบใหม่นี้บริษัทจะควบคุม Bitcoin ไว้มากกว่า ห้าแสน หน่วยเลยทีเดียวโดยล่าสุดณเวลาปัจจุบันตอนนี้เองราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไปแค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีน้ำเงินในฝั่งของตัวแนวรับและแนวต้านที่สำคัญหาก Bitcoin ร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญที่โซนระดับราคา หกหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ และแนวต้านที่สำคัญหาก Bitcoin พุ่งขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ หนึ่งแสนสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากหลุดขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่แข็งแกร่งที่โซนระดับราคา สามแสน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์